สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง ตู้ลำโพง MC Audio นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ งาน สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ สิบสอง นิ้วกำลังขึ้นงานอยู่นะครับ เป็น สิบสอง นิ้ว สอง ดอก แล้วก็ แหลม สอง ดอกนะครับ พามาชมงานนะครับ อันนี้ก็ กำลังขึ้นงานนะครับ สวยๆ ก็ตัดด้วย เครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ มาตรฐานใช้งาน ดูตัวตู้นะครับ นะครับ ก็จะมีมือจับ ด้านข้าง ข้างละสองอันนะครับ นี่เป็นงานดิบๆอยู่นะครับ จะให้ชมนะครับ อันนี้เป็นชุดแขนสามจุดนะครับ ก็ เพจลูกค้าสั่งมันจะเป็น เพจ หลุม กันฝนนะครับ ตัวนี้ งานดิบสวยๆนะครับ ดูนะครับ การประกอบ การดาม การแก้ อะคูสติกในตู้นะครับ ที่จะเจาะรูนี้มีผลหมดนะครับ ในการแก้อะคูสติกนะครับ เสียงสะท้อน ก็สมกับราคาแน่นอนนะครับตัวนี้ งานสวยๆ งานสวยนะครับตัวนี้ ไม้ก็เป็นไม้อัดตามภูเขานะครับ สิบห้า มิลกับ ยี่สิบ มิลใช้ร่วมกันนะครับ ก็ ชุดนี้เตรียมไป <coughs> ลูกค้าทาง หนองบัวลำพูนะครับ เขาสั่งไว้ ก็เลยมาอัปเดตงานนะครับ ครับ ครับ คลิปนี้ก็จะอัปเดต อัปเดต อัปเดตงานไว้ให้ลูกค้าเพียงเท่านี้นะครับ ครับ ก็สวัสดีครับ